คาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพ จะทำหน้าที่ของตนคือการปกป้องประเทศและไม่ยุ่งเกี่ยวกับการปกครองประเทศผมคาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพจะกลับมาอยู่ในความเชื่อมั่นของประชาชนอีกครั้งหนึ่งผมคาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพจะโปร่งใสและตรวจสอบได้ที่สำคัญคือการพัฒนากองทัพ ผมคาดหวังว่ากองทัพจะลดขนาดลงพร้อมด้วยกับการเพิ่มประสิทธิภาพทางเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพทางกำลังรบ เราลดจำนวนคนได้แต่เราก็เพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศได้ คุณคิดว่ากองทัพที่คุณอยู่ทุกวันนี้ มันดีจริงหรือเปล่า พี่ๆน้องๆเราที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาข้างหลังอ่ะ เขาจะต้องมาอยู่กับสภาพนี้จริงเหรอกองทัพที่เสื่อมศรัทธากับพี่น้องประชาชนกองทัพที่ไม่มีความไว้วางใจจากภาคประชาชน เราภูมิใจกับกองทัพในยุคนี้จริงหรือเปล่าเรายืนยันครับว่ากองทัพมีหัวก้าวหน้าแต่ก็ถูกกดทับเอาไว้ด้วยระบบศักดินามันเลยเป็นเหตุปัจจัยหลักที่ว่ากองทัพไม่สามารถปฏิรูปตัวเองได้จากภายในแน่นอนเพราะกว่าคนกลุ่มนี้จะขึ้นมามีอำนาจเราไม่รู้เขาต้องผ่านอะไรไปบ้างและเรากลัวว่าเจตจำนงของเขาจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหรือไม่เราไม่สามารถเหมารวมได้ว่ากองทัพไม่ดี มันเป็นเรื่องของบุคคลกับเรื่องของผู้บริหารของเหล่าทัพด้วยถ้าถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าสอบตก ท่านไม่ได้มีเจตจำนงที่ชัดเจนท่านไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหากองทัพประเด็นข้อพิพาทเรื่องไทยกัมพูชาเนอะ เรามองว่ากองทัพมีบทบาทนำมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้ผมมองว่า รัฐบาลเนี่ยควรที่จะต้องลุกขึ้นมามีบทบาทบทบาทนำมากกว่า ประเด็นที่ผมมองว่ารัฐบาลเนี่ยอ่อนไปหน่อยในการจัดการการบริหารรวมถึง ความรู้ความสามารถของทางรัฐมนตรีและนายกที่เกี่ยวข้อง บางทีเขาไม่รู้อะไรเลย อันนี้เป็นปัญหาที่ทำให้กองทัพต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเอง เราพบว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นองค์การที่แสวงหาผลประโยชน์มากกว่าทหารผ่านศึกหลายคนยังตกงาน แต่ผู้บริหารองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก กลับมีทรัพย์สินมหาศาลมีแหล่งรายได้จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการค้าลอตเตอรี่ก็ดีกิจการรปภก็ดี เงินพวกนี้มันไม่ตกถึงมือทหารผ่านศึกโอเคอยากจะไปรบทหารพร้อมรบมาก แต่สวัสดิการหลังจากรบทุกวันนี้มันห่วยแตกมาก
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดบทสัมภาษณ์ดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ครับ ในฐานะที่สสเคยเป็นทหารในกองทัพอากาศมาก่อนครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าการเมืองเนี่ยมองกองทัพยังไงบ้างครับ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนเข้ามาการเมืองนะอย่างสมัยที่เป็น ตั้งแต่เรียนเตรียมทหารเรียนในเรืออากาศมาแล้วก็ทำงานเนี่ย เราเคยมองว่ากองทัพมีปัญหา ใช่ไหมครับเพราะยุคสมัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยเป็นช่วงของการที่กองทัพทำรัฐประหาร ใช่ไหมครับกองทัพเข้ามามีบทบาทในการปกครองประเทศ เรามองว่านั่นคือปัญหาของกองทัพในห้วงเวลานั้นครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พอเราเรียนจบนะเรา เข้าไปทำงานเราก็เห็นปัญหาภายในของมันอีกว่า ปัญหาภายในของมันเนี่ยคือระบบเส้นสายใช่ไหมครับปัญหาที่มีการทุจริตใช่ไหมครับมีช่องว่างในการเอื้อประโยชน์รวมถึงขนาดของกองทัพที่มันใหญ่เกินไป ทำให้เราเห็นปัญหาหลายๆอย่างที่มองว่า กองทัพไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองแน่นอนเพราะมันเป็นปัญหาภายในที่ใหญ่มากแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นระบบที่มันสะสมกันมานานอยู่อยู่กับความผิดปกติจนเป็นเรื่องปกติ
คือตอนนั้นก็รู้สึกว่ากองทัพนี้ต้องการปฏิรูปหรือต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรามองว่ากองทัพไม่ต้องการการปฏิรูปแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นการปฏิรูปจากภายนอกเข้ามา เพราะว่าเรามองว่าภายในกองทัพเนี่ยด้วยการที่มันอยู่กันมายาวนาน มันทำให้การปฏิรูปภายในเนี่ยเกิดขึ้นยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกระบบอาวุโสที่ถูกปลูกฝังมานานใช่ไหมครับมันจะมีความเกรงใจความไม่กล้าต่างๆนานาเพราะฉะนั้นจะดีมากที่กองทัพจะถูกปฏิรูปจากภายนอก
แล้วมีเหตุการณ์อะไรไหมครับที่มากระทบกับตัวเองโดยตรงเลยครับว่าแบบรู้สึกว่าตรงนี้แหละมันไม่เป็นธรรมไม่เหมาะสม
ถ้าเหตุการณ์ที่ที่มันไม่เหมาะสมกับภูมิจริงๆนะคงคงไม่มีเพราะว่าภูมิเนี่ยอยู่ในกองทัพเป็นเวลาสั้นๆเนาะถ้าเกิดหลังเรียนจบเนี่ยมันแค่สองปีแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเนี่ยคือปัญหาหลักๆคือกองทัพที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอันนี้เป็นปัญหามากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันกระทบกับประเทศในการที่กองทัพเข้ามาทำรัฐประหารกองทัพเข้ามีบทบาทในการปกครองประเทศซึ่งจริงๆแล้วกองทัพภารกิจของเขาคือปกป้องประเทศ
แล้วหลังจากที่เราเห็นว่าทหารเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการเมืองแล้วครับอะไรถึงทำให้ คุณภูมิเนี่ยเลือกเลือกเข้าร่วมกับพรรคที่มีแนวคิดที่จะปฏิรูปกองทัพครับ
คือต้องย้อนกลับไปตอนนั้นมันยังไม่มีการเลือกตั้งเนาะแล้วเราก็มองว่าด้วยความที่ภูมิคนชอบการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วการจะเข้าสู่การเมืองในในแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนปัจจุบัน ใช่ไหมครับแต่ก่อนก็จะมีพรรคหลักๆเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับเป็นสองพรรคหลัก ใช่ไหมครับด้วยความที่ชอบการเมืองอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงกองทัพได้ในอนาคตแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปิดโอกาสให้กับมีนักการเมืองรุ่นใหม่ในการเข้าไปเพราะงั้นนี่คือจุดเริ่มต้นง่ายๆเลยครับที่เราเห็นว่าพรรคการเมืองอนาคตใหม่ในตรงนั้นมันคือความหวังของประเทศที่จะมี New Generation เข้ามาบริหารบ้านเมือง ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปสมัครสมาชิกพรรคแล้วก็เสนอตัวลงสสตั้งแต่ วันที่เขาเปิดรับสมัครครั้งแรกเลยครับ
ขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงครับว่าทำไมตอนนั้นถึงเลือกอยากมาเป็นทหารครับ
โอเค อ่าต้องย้อนกลับไปก่อนว่าภูมิเนี่ยเรียนโรงเรียนประจำนะครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตอนป ห้าเนี่ยอยู่โรงเรียนพปลใช่ไหมครับก็อยู่ที่สามพรานเนาะเราก็อยู่ในเส้นทางในลักษณะเนี้ยมายาวนานใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าโอเค เราอยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วยความที่มัน มีสายอาชีพที่แน่นอนมีเส้นทางการรองรับที่ดีใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจไปอยู่ในโรงเรียนเตรียมทหารครับ
แล้วตอนนั้นมองทหารยังไงบ้างครับหรือว่ามองกองทัพยังไงบ้าง
ณขณะนั้นใช่ไหมครับเรามองว่า ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าช่วงที่เราเรียนอยู่อะตอนนั้นกองทัพเป็นยังไม่ได้สู่การรัฐประหารในสมัยปีห้าเจ็ดนะเราก็มองว่าภารกิจของเราคือการปกป้องเราจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องบ้านเมืองนี้เอาไว้ใช่ไหมครับมันจะมีคำกล่าวของนักเรียนทหารเลยว่า เราจะปกป้องมรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิตนั่นก็คือแผ่นดินนี้นะครับนั่นก็คือ ทำให้เราเลือกที่จะเป็นทหารครับ
แล้วหลังจากนั้นที่พอมาเข้า การเมืองหรือว่ามาเข้าร่วมกับพรรคที่มีแนวคิดปฏิรูปกองทัพครับเคยมีความสงสัยในตัวเองไหมครับว่าเรามาอยู่ถูกถูกพรรคไหม
อ๋อ
เลือกถูกไหมอะไร
ถูกแน่นอนครับเพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจครับว่าณวันนี้พรรคประชาชนเนี่ยหรือพรรคอนาคตใหม่เดิมมาถึงก้าวไกลเนี่ย เราเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ยังมีเจตจำนงที่ชัดเจนในการปฏิรูปกองทัพ และเรายังรักษาคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนนี้ไว้อยู่ว่าเราจะทำให้สำเร็จในวันที่เรามีโอกาสได้บริหารประเทศ
ตอนที่อยู่ ในโรงเรียนเตรียมทหารครับมี หรือว่าตอนที่เป็นทหารอยู่ครับมีทหารที่มีหัวก้าวหน้าไหมครับ
ต้องยอมรับว่าทหารปัจจุบันมีหัวก้าวหน้าเยอะมากนะ เราตอนนี้ผบ.เหล่าทัพเนี่ยรุ่นประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกใช่ไหมครับก็มีหัวที่ก้าวหน้ามากขึ้นแต่ว่าถ้าถอยเจนลงมาอีกในโอกาสที่ได้ไปคุยคุยกับรุ่นพี่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเจนสี่สิบเจนห้าสิบหรือเจนสามสิบเนี่ยหลายๆคนมีหัวที่ก้าวหน้ามากแต่อย่างที่บอกครับว่าบริบทของกองทัพมันกดพวกเขาเอาไว้ทำให้การแสดงความคิดเห็นของคนในกองทัพอ่ะมันไม่ได้มีอย่างอิสระใช่ไหมครับมันเลยเป็นเหตุปัจจัยหลักที่ว่า กองทัพไม่สามารถปฏิรูปตัวเองได้จากภายในแน่นอนเพราะกว่าคนกลุ่มนี้จะขึ้นมามีอำนาจ เราไม่รู้เขาต้องผ่านอะไรไปบ้างและเรากลัวว่าเจตจำนงของเขาจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหรือไม่แต่เรายืนยันครับว่ากองทัพมีหัวก้าวหน้าที่เยอะแต่ก็ถูกกดทับเอาไว้ด้วยระบบศักดินา
แบบว่า คนที่มีแนวคิดหัวก้าวหน้าในไม่ว่าจะโรงเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารหรือว่าในกองทัพเองก็คือไม่สามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่สามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนพวกเขาเหล่านี้ครับก็จะพยายามใช้ในการพัฒนาตนเองมากกว่าแต่เขาไม่สามารถออกมาพูดได้ว่าที่ทำงานของเขามีปัญหาอะไร อันนี้คือปัญหาครับ
แล้วนอกจาก เรื่องอย่างว่า นโยบายหลักก็คือว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับคุณภูมิมองว่าแบบนอกจากนโยบายเนี้ยในการปฏิรูปกองทัพมีนโยบายอื่นๆไหมที่จะสามารถเปลี่ยนกองทัพได้
อืม จริงๆการปฏิรูปกองทัพอะครับ ไอ้นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของการเปลี่ยนแปลงกองทัพนะ การยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ใช่ทั้งหมดของการปฏิรูปกองทัพและการยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่เท่ากับการยกเลิกให้มีทหารใช่ไหมครับอันนี้คือเราตั้งใจจะเปลี่ยนการยกเลิกเกณฑ์ทหารมาเป็นให้เป็นแบบสมัครใจ ส่วนการปฏิรูปกองทัพจริงๆที่เราต้องโฟกัสเนี่ยคือการเรื่องของลดขนาดกองทัพการจัดซื้อจัดจ้างแบบรวมใช่ไหมครับแล้วก็การลดจำนวนนายพล รวมไปถึงอีกอันหนึ่งก็คือการยุบหน่วยงานที่ทับซ้อนรวมถึงภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกป้องประเทศ อันนี้คือภาพรวมใหญ่มากกว่าที่เราจะต้องไปทำ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำภาพรวมเหล่านี้ไม่ได้ มันจะเปลี่ยนแปลงกองทัพไม่ได้เลยครับที่สำคัญคือการที่เอาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถจริงๆขึ้นมาพัฒนากองทัพอันเนี้ย เราต้องเปิดโอกาสหรือหาช่องทางที่จะให้คนเหล่านี้ขึ้นมาเติบโตในการบริหารกองทัพ <coughs> ในอนาคต
ทำความเข้าใจกับ คนที่มีแนวคิด อนุรักษ์ยังไงบ้างครับในกองทัพ
ทุกวันนี้นะครับเจอบ่อยมากเพราะว่าตอนนี้ผมไปเรียนวปอมินิอยู่นะก็จะเจอคนกลุ่มนี้ที่มีแนวคิดอนุรักษ์ในกองทัพ ทุกวันนี้ก็ต้องคุยกับเขาครับว่า คุณคิดว่ากองทัพที่คุณอยู่ทุกวันนี้ มันดีจริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับคุณคิดว่า พี่ๆน้องๆเราที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาข้างหลังน่ะ เขาจะต้องมาอยู่กับสภาพนี้จริงเหรอกองทัพที่เสื่อมศรัทธากับพี่น้องประชาชนกองทัพที่ไม่มีความไว้วางใจจากภาคประชาชน เราภูมิใจกับกองทัพในยุคนี้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับโลกมันไปไกลมาก ถ้าวันนี้กองทัพไม่ปรับตัว แล้วกองทัพจะอยู่ได้ยังไงในอนาคต กองทัพไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเกิดประชาชนไร้ซึ่งศรัทธา
แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยเนี่ยมี feedback ยังไงบ้างครับ
feedback ก็มีทั้งบวกและลบครับบางคนก็ยืนยันในแนวคิดอนุรักษ์นิยมของตัวเองใช่ไหมครับบางคนก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกต้องซึ่งประเด็นนี้ครับผมว่ามันต้องหาทางตรงกลางร่วมกัน สิ่งคำว่าปฏิรูปกองทัพของเราอาจจะทำไม่ได้ทุกอย่างในห้วงเวลาเดียวกันแต่เรายืนยันว่าเราต้องค่อยๆเปลี่ยนให้กองทัพปรับตัวเช่นเดียวกัน
ทำไม ทำไมการปฏิรูปกองทัพที่ผ่านมามันถึงไม่เกิดผล อะไรเลยครับ
ก็ต้องดูที่ฝ่ายบริหารเนาะก็ต้องดูว่าวันนี้รัฐบาลมีความกล้าหาญพอกับกองทัพแค่ไหนมีความจริงใจกับประชาชนเท่าไหนที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆการปฏิรูปกองทัพผมมองว่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แล้วกองทัพก็พร้อมจะปรับตัวในบางทีใช่ไหมครับแต่ว่าฝ่ายบริหารน่ะต้องกล้าหาญมากกว่านี้ในการตัดสินใจอย่างเช่นในเรื่องของ การลดขนาดกองทัพผมว่าทำได้เลย ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาลเราทำได้ทันทีใช่ไหมครับ อาจจะไม่ได้ลดได้ในห้วงเวลาเดียวกันนะแต่ผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำไทม์ไลน์ได้ทั้งหมดว่าภายในห้วงเวลาหลังจากนี้ห้าปีสิบปีกองทัพจะต้องเป็นแบบไหน
คิดว่ามันติดปัญหาอะไรครับถึงไม่สามารถทำได้เลย
ผมว่ารัฐบาลไม่กล้า
ทำไมถึงรัฐบาลถึงไม่กล้าครับคุณภูมิคิดว่าไง
ถ้าเรื่องนี้ก็ต้องคุยกันตรงๆนะผมว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ เราได้แต่ตั้งข้อสังเกตเราอาจจะไม่รู้ความจริงว่าเป็นยังไงแต่ดูจากท่าทีการบริหารของท่านรัฐมนตรีแล้ว ท่านไม่ได้มีความกล้าหาญในการปฏิรูปกองทัพในยุคปัจจุบันเลย
คุณภูมิคิดว่าบทบาทของรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าสอบตก ใช่ไหมครับเพราะว่า ท่านไม่ได้มีเจตจำนงที่ชัดเจนท่านไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหากองทัพและที่สำคัญคือท่านผิดคำสัญญากับประชาชน เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงหาเสียงเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองแม้กระทั่งพรรครัฐบาลเองนะวันนี้ ก็หาเสียงในคล้ายด้วยกันครับว่าเราจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเราจะปฏิรูปกองทัพเราจะลดขนาดกองทัพลดจำนวนนายพลสองปีแล้วครับของรัฐบาลเพื่อไทย รัฐมนตรีไม่ทำอะไรเลยครับ สิ่งที่รัฐมนตรีออกมาป่าวประกาศว่าทำอยู่นั่นคือแผนที่กองทัพทำอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่รัฐมนตรีต้องการผลักดัน ถ้ารัฐมนตรีขึงขังมากพอและจริงใจจริงจังกับการแก้ไขปัญหานี้ ผมว่ามันไปได้ไกลกว่านี้เยอะ
แล้วคิดว่าบทบาทรัฐมนตรีในฝัน ของคุณภูมิเป็นยังไงครับรัฐมนตรีกลาโหม
อ่าผมมองว่ารัฐมนตรีในกลาโหมในความคิดภูมิเลยนะผมคิดว่า หนึ่งต้องบริหารงานได้ ต้องเด็ดขาด นะครับแล้วก็ต้องเข้าใจความเป็นกองทัพ ใช่ไหมครับต้องหาทางออกร่วมกัน อาจจะไม่ได้ไปสุดในทุกทางแต่ต้องมีทางร่วมกันที่จะทำให้กองทัพและประชาชน มีความเชื่อมั่นและศรัทธารวมถึง ปฏิรูปกองทัพได้สำเร็จ
แล้วจำเป็นไหมครับว่ารัฐมนตรีกลาโหมนี้ต้องมาจากทหารหรือว่ามาจากคนในกองทัพ
ประเด็นนี้คิดว่าไม่จำเป็นครับแต่รัฐมนตรีกลาโหมผู้นั้น อย่างน้อย จะต้องมีความรู้ทางด้านการทหารหรือทักษะในเรื่องของการบริหารการบริหารกำลังพลที่เป็นทหารเนี่ยมันยากกว่ากำลังพลที่เป็นราชการพลเรือนมากเพราะว่าเขามีระบบระเบียบภายในถ้าเกิดรัฐมนตรีพลเรือนที่ ที่ไม่ได้มีทักษะในประเด็นเรื่องการบริหารความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะอันตรายแต่ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีกลาโหมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารอย่างเดียวครับเป็นพลเรือนก็เป็นได้ แต่ต้องกล้าที่จะเด็ดขาดกล้าที่จะตัดสินใจ แล้วก็แบกรับความเสี่ยงในทุกมิติของการบริหารกลาโหมครับ
อย่าง ช่วงนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเหตุการณ์ร้อนๆเต็มไปหมดเลยเกี่ยวกับระหว่างกองทัพกับรัฐบาลพลเรือน ในช่วงนี้ครับ รู้สึกว่ารัฐบาลจะมีบทบาทไม่ได้บทไม่ได้มีบทบาทนำกองทัพอย่างเงี้ยคุณภูมิมองปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ต้อง ประเด็นนี้ครับเราก็เห็นได้ชัดนะจากประเด็นข้อพิพาทเรื่องไทยกับกัมพูชาเนอะ เรามองว่ากองทัพมีบทบาทนำมากกว่าใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้ผมมองว่า รัฐบาลเนี่ยควรที่จะต้องลุกขึ้นมามีบทบาทบทบาทนำมากกว่า ประเด็นที่ผมมองว่ารัฐบาลเนี่ยอ่อนไปหน่อยในการจัดการการบริหารรวมถึง ความรู้ความสามารถของทาง รัฐมนตรีและนายกที่เกี่ยวข้อง บางทีเขาไม่รู้อะไรเลย อันนี้เป็นปัญหาที่ทำให้กองทัพต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเอง
เอ่อแล้วความคาดหวังในการ เปลี่ยนแปลงกองทัพอะครับคุณภูมิมีความคาดหวังยังไงไว้บ้าง
ผมคาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพจะกลับมาอยู่ในความเชื่อมั่นของประชาชนอีกครั้งหนึ่งผมคาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพจะโปร่งใสและตรวจสอบได้ผมคาดหวังว่าวันหนึ่งกองทัพ จะทำหน้าที่ของตนคือการปกป้องประเทศและไม่ยุ่งเกี่ยวกับการปกครองประเทศ ที่สำคัญคือการพัฒนากองทัพ ผมคาดหวังว่ากองทัพจะลดขนาดลงพร้อมด้วยกับการเพิ่มประสิทธิภาพทางเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพทางกำลังรบ เราลดจำนวนคนได้แต่เราก็เพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศได้ การลดขนาดกองทัพเราไม่ได้บอกว่าเราลดเราจะลดความสามารถของกองทัพลง อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกับบรรดาทหารในปัจจุบันอดีตทหารหรือบุคคลผู้มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมว่าลดขนาดของกองทัพของเรา เราไม่ได้จะลดความสามารถ เราต้องหาทางเพิ่มขีดความสามารถเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศครับ
ผมขอย้อนไปเหตุการณ์ชายแดนนิดนึงครับ
ครับ
ว่าเมื่อเมื่อทหารมันมีบทบาทนำแล้วครับ ดูเหมือนว่า คะแนนนิยมของทหารนี่จะมากขึ้นคนเหมือนจะเรียกร้องทหารกลับมาอย่างเงี้ยครับคุณภูมิมองตรงนี้ยังไงบ้าง
เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วย ผมมองว่า ทหารมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศถูกแล้ว แต่เราไม่ควรเรียกร้องให้ทหารขึ้นมาปกครองประเทศตราบใดที่ประเทศยังปกครองอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐบาลจากการเลือกตั้งคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดและสำคัญที่สุดในการบริหารบ้านเมือง หากใครที่คิดว่าการเรียกร้องทหารขึ้นมาปกครองบ้านเมือง ผมขอประณามผู้นั้นและคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อืมผมขอย้อนกลับไปนิดนึงครับเอ่อ ตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาสู่พรรคก้าวไกลเอ้ยพรรคประชาชน
ครับ
กับกับตอนที่คุณภูมิ เป็นทหารเนี่ยครับมุมมองเปลี่ยนไปไหมครับ
มุมมองเปลี่ยนไปไหมผมมองว่าผมโตขึ้นมากกว่า นะครับในมุมมองหนึ่งที่เรา อยู่ในกองทัพตอนที่ออกมาแรกๆนะ เราอาจจะมี mindset บางสิ่งบางอย่างที่ ลบจนเกินไป ใช่ไหมครับแต่มาถึงวันนี้เป็นพรรคประชาชนผ่านพรรคอนาคตใหม่ผ่านพรรคก้าวไกล เราเห็นว่า กองทัพยังต้องการการปฏิรูปอีกเยอะแต่ อย่างที่บอกครับทหารมีทั้งทหารที่ดีและทหารที่ไม่ดี ใช่ไหมครับ ทหารที่ดีเราก็ต้องเชิดชูไว้ใช่ไหมครับแต่ทหารที่ไม่ดีตัวนี้แหละครับเป็นปัญหาที่กองทัพต้องรีบจัดการ เราไม่สามารถเหมารวมได้ว่ากองทัพไม่ดี มันเป็นเรื่องของบุคคลกับเรื่องของผู้บริหารของเหล่าทัพด้วย ต้องยืนยันก่อนว่าพรรคประชาชนของเรามีแนวคิดที่ดีแล้วก็ยังคิดความคิดที่ตรงกันคือเรามุ่งหน้าที่จะปฏิรูปกองทัพ เราต้องการให้กองทัพเป็นกองทัพที่มีหน้าที่ในการปกป้องประเทศอย่างแท้จริงเป็นกองทัพที่อยู่คู่กับประชาชนเป็นกองทัพที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศนี้ไว้แต่กองทัพในพรรคของประชาชนจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มีขนาดที่พอเหมาะแล้วมีประสิทธิภาพที่ที่เท่าทันโลกครับ
อุปสรรคใหญ่ๆในการ ก้าวข้ามการปฏิรูปกองทัพเนี่ยครับ มีคุณภูมิมองว่ามีอะไรบ้างครับ
อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ทหารเข้ามายุ่งกับการปกครองประเทศ อุปสรรคใหญ่ๆเลยเนี่ย ของการปฏิรูปกองทัพทุกวันนี้นะครับคือความไว้วางใจ ความเชื่อใจ ทหารไม่เชื่อใจนักการเมือง นักการเมืองก็ไม่ได้เชื่อใจทหาร ประชาชนกลุ่มหนึ่ง ก็เชื่อใจทหาร ประชาชนกลุ่มหนึ่งก็ไว้วางใจนักการเมือง ปัญหาหลักๆอุปสรรคหลักๆของวันนี้คือความไว้วางใจ ซึ่งกองทัพก็ต้องกล้าที่จะไว้วางใจการเมือง และการเมืองก็ต้องกล้าที่จะไว้วางใจกองทัพ สิ่งที่จะทำให้เกิดความไว้วางใจได้คือการออกกฎหมายการแก้ระเบียบต่างๆที่ให้กองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนโดยสมบูรณ์ กฎหมายหลายๆอย่างในปัจจุบันยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับอย่างเช่นการเอาคนผิดในเรื่องของการทำรัฐประหารมาลงโทษเนี่ยเรายังไม่เห็นเป็นจริงสักทีหนึ่ง เราต้องมีเรื่องนี้ให้เด็ดขาดเราต้องทำให้กองทัพอยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลรัฐบาลพลเรือนได้อย่างแท้จริง อันนี้คือความท้าทายที่จะทำยังไงให้เกิดความเชื่อใจ ทั้งกับกองทัพและกับประชาชนครับ
วางอนาคตตัวเองไว้เป็นไงบ้างครับ
ผมเป็นสสเขตลาดพร้าวเนอะลาดพร้าวบึงกุ่มนะครับ เรามองว่าผมมองไว้สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ผมอยากจะทำพื้นที่นี้ ให้ดี อยากดูแลพี่น้องชาวลาดพร้าวบึงกุ่มใช่ไหมครับแต่อดีตจะมีลาดพร้าววังทองหลางด้วยใช่ไหมครับ เราอยากจะเป็นสสพื้นที่ที่พี่น้องทุกคนฝากความคาดหวังได้เราอยากเป็นสสที่ ทุกคนเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ่อยครั้งและไว้วางใจว่าเราคือผู้แทน อันนี้คือประเด็นในมุมมองของสสเขต เราต้อง เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในเขตให้ได้อีกอันนึง คือการปฏิรูปกองทัพ อันนี้คือโจทย์หลัก ในเรื่องของนโยบายระดับประเทศ ที่ตั้งความหวังไว้เลยว่าในการตัดสินใจทำการเมืองครั้งนี้ มันต้องเดินไปถึงปลายทางให้ได้ ใช่ไหมครับ
นอกจากประเด็นปฏิรูปกองทัพนี่คุณภูมิมีประเด็นไหนที่สนใจว่าอยากผลักดัน
ตอนนี้มีอีกประเด็นหนึ่งคือสวัสดิการของทหารผ่านศึก อันนี้เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังทำอยู่เพราะว่าหลังจากการดูงบประมาณปีหกเก้าที่ผ่านมาครับเราพบว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นองค์การที่แสวงหาผลประโยชน์มากกว่า ทหารผ่านศึกหลายคนยังตกงาน ทหารผ่านศึกหลายคนยังไม่มีงานทำ แต่ผู้บริหารองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก กลับมีทรัพย์สินมหาศาลมีแหล่งรายได้จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการค้าลอตเตอรี่ก็ดีกิจการรปภ.ก็ดี เงินพวกนี้มันไม่ตกถึงมือทหารผ่านศึก เราพูดถึงเรื่องเนี่ยไทยเขมรใช่ไหมโอเคอยากจะไปรบทหารพร้อมรบมาก แต่สวัสดิการหลังจากรบทุกวันนี้มันห่วยแตกมาก อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่กำลังทำอยู่คือเรื่องขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ผมอยากจะดูแลคนกลุ่มนี้ ให้สมกับที่เขาเคยเสียสละชีพเพื่อชาติครับที่สำคัญคือในเรื่องของ เงินรายรับของกิจการต่างๆใช่ไหมครับอย่างที่อย่างที่ผมอภิปรายไปนะว่าทหารผ่านศึกมีกิจการมีหวยมีรปภใช่ไหมครับ มีโรงงานในอารักษ์มีศาลหลักเมือง มีเกษตรและบริการ มีพลังงาน แล้วก็อีกอันนึงถ้าผมจำผมจำชื่อไม่ได้นะอีกอันนึง อ่ามีทั้งหมดเจ็ดกิจการ เจ็ดกิจการเนี้ยมันทำเงินให้กับทหารผ่านศึกจำนวนมาก ใช่ไหมครับแต่เงินทั้งเจ็ดกิจการเนี้ย มันไม่ได้ตกถึงมือทหารผ่านศึกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ มีใครรู้บ้างว่ากิจการรปภที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้คือของทหารผ่านศึก มีรายรับปีหนึ่งเนี่ย ก่อนหักค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้าน ใช่ไหมครับกำไรเหลือหลังจากหัก หักให้อพสแล้วด้วยนะกำไรเหลือเนี่ย ประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านต่อปี แต่ว่าเงินเหล่านี้มันกลับไปเป็นโบนัสของผู้บริหารอย่างเงี้ย อ่าอย่างเช่นโควต้าลอตเตอรี่อย่างเงี้ย ปีหนึ่งทหารผ่านศึกมีโควต้าลอตเตอรี่ทั้งสิ้นยี่สิบหกล้านใบ แทนที่ยี่สิบหกล้านใบจะต้องถูกขายในราคาที่ สมมุติว่าหวยแปดสิบบาทเลยใช่ไหมครับต้นทุนมันเจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์ แทนที่อย่างน้อยสักห้าบาทก็ได้ปันผลในทหารผ่านศึกอ่ะ แต่ทหารผ่านศึกคนนึงอ่ะได้ปันผลแค่เฉลี่ยแล้วใบละไม่ถึงสองบาทอ่ะ เงินที่เหลือมันไปไหนอ่ะใช่ไหมครับมันกลายเป็นโบนัส มันกลายเป็นยี่ปั๊วรายใหญ่ของหวยในประเทศนี้ ใช่ไหมครับที่สำคัญคือทหารผ่านศึกไม่มีใครได้หวยไปขายนะ คนที่ขายคือองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แล้วเอาเงินมาแบ่งให้เป็นรายปีปีละ หมื่นสามพัน พี่ โคตรไม่เป็นธรรมเลย การอภิปรายงบประมาณของประเทศนะไม่เคยมีใครตั้งคำถามกับองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพี่เคยซื้อดอกป๊อปปี้ไหม อ่าทุกคนคิดว่าซื้อดอกป๊อปปี้เงินส่วนนี้จะไปพัฒนาคุณภาพชีวิตทหารผ่านศึกแต่เงินค่าดอกป๊อปปี้อ่ะมันไปเข้ามูลนิธิผมจำชื่อมูลนิธิไม่ได้อ่ะ แล้วเขาถึงแบ่งบางส่วนมาช่วยพัฒนาทหารผ่านศึก ใช่ไหม เรา เราทำอะไรอ่ะหน่วยงานภาครัฐจ้างรปภอ่ะ รปภชุดเขียวๆอ่ะพี่ เขาได้วันละห้าร้อยเจ็ดสิบเองนะ จ่ายเป็นรายวันด้วยนะ สองอาทิตย์จ่ายที แล้วคนพวกนี้ไม่ใช่ทหารผ่านศึกนะ แต่ทหารผ่านศึกอีกหลายคนยังตกงานอยู่เลยอ่ะ ใช่ไหม มันเป็น เห็นแล้วมันหดหู่ใจอ่ะผมนั่งไล่ดู Facebook ดู TikTok ดูอะไรเงี้ย พี่มันมันหดหู่มากนะที่บางทีเราเห็นทหารผ่านศึก ไม่มีบ้านอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ ใช่ไหม เออ แล้วที่ผมแบบว่า ไปเจอมากับตัว ผมไปหมู่บ้านทหารผ่านศึกตรงลาดปลาเค้าตรงตรงรามอินทรามา เขานั่งกินเบียร์อยู่สามคน ผมก็เลยไปนั่งกับเขา สักพักหนึ่งเขาเปิดขาให้ดูพี่ ขาขาเหล็กทั้งทุกคนเลย ว่าแต่คุณภาพชีวิตเขามันไม่สมควรกับ สิ่งที่เขาเสียขาเพื่อประเทศชาติ ผมว่าองค์กรเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของกองทัพเลย
เอ่อ ช่วง
เอาเป็นว่าช่วงรัฐบาลก่อนแล้วกันนะครับ คือมันจะมีข่าวเยอะมากเรื่องของการที่อปสเนี่ยเหมือนกับไปรับ
ขุดลอกคูคลอง
ใช่
อ่า
ตอนนี้มันลดน้อยลงหรือว่ามันหายไปหายไปหรือยัง
อันนี้อยู่ที่สำนักงานกิจการเรื่องการเกษตรและการบริการมั้งผมจำชื่อไม่ผิดนะ รู้สึกตอนนี้ ไม่ค่อยได้รับงานตัวนี้ละ อ่าอ๋อโอเคกิจการที่เจ็ดที่ผมตกไปเมื่อกี้คือโรงพิมพ์ ที่ผมที่ผมลืมไป รู้สึกว่าการรับงานเรื่องนี้น้อยลงไปเพราะว่ามันมีคดีความ ก่อนหน้านี้ แล้วโรงพิมพ์ก็ก่อนหน้านี้ก็มี ที่เกี่ยวกับปฏิทินประกันสังคมก็มีเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ใน การ อภิปรายเรื่องงบนี่ ล่าสุดเนี่ย ได้รับการมอบหมายหรือว่าสนใจในการที่จะตรวจสอบ หน่วยงานไหนเป็นพิเศษ
ผมสนใจเรื่องฐานพันศึกครับ ใช่ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นหน่วยงานขนาดเล็ก แต่มีผลกระทบกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่เคยเสียสละชีพเพื่อชาติ แล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานว่า ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงยังไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี